สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Thidarat. Thipcharoen มาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องบทอาขยาน ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานวาวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองหนักจงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติมใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรม สม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา ข้างทางเกวียน จะจากเจียนใจ ขาดอนาถใจ ลูกก็เลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ และทะเม็น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอบลาวตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ขอบคุณค่ะ
เสียงเพราะมากนะคะ ค่ะ โอเค ผ่านค่ะ